ท่านเจ้าเมืองลับแลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาท่านเจ้าเมืองลับแลนะครับผม อ๋อไม่เป็นไรนะครับนะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับไปหา ท่านเจ้าเมืองลับแลนะ ซึ่งเราห่างหายไปนานมากๆแล้วนะครับ
ใช่
เราไม่ได้มาที่นี่มานานมากๆแล้วนะ หลังจากที่หลังจากที่คลิปที่เรามาถามทางไป หาเจ้าเอ้ย
หาน้องสาว หาน้องสาวของท่าน
ใช่
เราก็ไม่ได้มาอีกเลย
หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้แวะเวียนเข้ามาที่นี่อีกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านเจ้าเมืองตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้างนะ และไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นท่านหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็เลยตัดสินใจแวะเวียนกลับมาหาท่านนะ เผื่อว่าจะได้เห็นท่านนะครับ
ใช่ครับผม
ฮันพร้อมป่ะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปชมคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ
ครับผม
ไป
ไปผม สิ ไม่รู้ว่าท่านเจ้าเมืองลับแลจะเป็นยังไงนะท่านนะเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ได้มาค่อนข้างที่จะ นานเลยนะครับผม มีไม้ขวางทางด้วยพี่
ไม้มันร่วงลงมา
ใช่
เนี่ยไม้ข้างบนนะมันมีกิ่งแห้งอะ
อืม
ข้างบนนะมีกิ่งแห้งมันก็เลยร่วงลงมา
ใช่ครับ
ที่นี่ยุงเยอะนะ
เยอะ
เข้ามาทีไรคือยุงเยอะตลอดเลย
ดีนะผมเขาอย่าอย่ายังมันยังมา
ยากันยุงก็มีมีจำนวนจำกัดใช่ไหม
ใช่มีจำกัดนะพี่ไม่ได้มีตลอดนะครับผม
<laughs> ไม่มีเงินซื้อ
คัน ตอนนี้มันยังโอ้โหข้างในมียากันยุงมันยังตอมได้เลย ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับท่านเจ้าเมืองลับแลหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
ท่านคิดว่าจะได้เจอไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ ดูท่าทางเหมือนฝนจะตกอะ แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ ดูเหมือนกับว่าฝนจะตกเลยนะครับ ฟ้ามันมืดๆมานะครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะหลังจากที่ไม่ได้มานาน
เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ
ใช่หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ใช่
ดูเปลี่ยนไป
จำได้ไหมพี่ที่ผมบอกว่าผมเจอ งูตรงเนี้ย ผมเจองูตรงเนี้ยจำได้ไหมที่ผมบอกอะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยท่าน
เหรอ
โอ้ยคันอะมียากันยุง
ยุงกัด
คัน
ยุงกัดยุงกัด
คันตูด
ยุงกัด
คัน อะ คุณต้องเดินดีๆนะระวังงูเนี่ย
หันตรงนี้มีน้ำแล้วนะนะ น้ำไหลลงมา
โอ้ตรงนี้มีน้ำแล้วพี่น้ำไหลนิดหนึ่งนะ
ใช่ ใช่
มีเสียงน้ำด้วยนะ ดูน้ำก่อนไหม
สา สามารถมาตั้งแคมป์ได้นะ
ใช่มีน้ำอยู่ใกล้ด้วยนะพี่
เพราะว่าช่วงนี้ยังพอมีฝนเนี่ย
ตั้งแคมป์ได้แต่ว่าก็ ยุงมันเยอะด้วยนะ
ยังเยอะอยู่ น้ำ เป็น ลำธารสายเล็กๆนะครับ
ใช่ ไหลมาจากข้างบนนี้นะ
ใช่ ถ้าหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำนะครับ
ใช่ครับผม
จะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะ หน้าแล้งตรงนี้น้ำก็จะแห้งไปเลยนะครับ
อืม
โอ้
ไป
ลงไปถึงนู่นเลยนะ
ดูลงไปฝั่งนู้นเลยนะน่าจะไหลไปตรง ไอ้ตรงทางนู้นเลยข้างล่างนู้นเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ไหลลงไปรวมกัน
ใช่
เอา ไปต่อดีกว่า
ไปต่อ เงียบเลยนะพี่
ไม่ได้มานาน รู้สึกแปลกตา
น่าจะมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ
ใช่เปลี่ยนไปเยอะ ดูแบบว่าแปลกหน้าแปลกตาไปเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ต้นไม้ที่เคยล้มก็
ฟื้นละ
ฟื้นแล้วนะครับผม
เพราะว่าโดนฝนไง
ใช่ เห็นไหม
โดนฝน
ตอนนี้ฝนก็เริ่มมานะท่านลองฟังเสียง
ฮัน อืมมาละฮันฟังอีกไหม
ฮะ
ฟังเหมือน
มาเดี๋ยวผมให้ท่านเข้าไปฟังบ้างมา เดี๋ยวผมให้ท่านเข้าไปฟังมาท่านลองเข้าไปฟัง
ฮันฟังแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ท่านฟัง ลองฟังว่ามีเสียงข้างในไหม ได้ยินอะไรไหมท่าน
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินอะไร
เหมือน เหมือน มีการจัดงานอะ
เขากำลังเปิดเพลงแดนซ์อยู่ใช่ไหมท่าน
ไม่ใช่
เขาเปิดเพลงอะไร
คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบว่าเขาบรรเลง
อ๋อผมผมอ๋อผม
เสียงดนตรี
ผมรู้ว่าเพลงอะไร ท่านผมรู้ว่าเพลงอะไร
มันไม่ใช่เพลงมันมันมันคล้ายๆเป็น
นั่นแหละผมรู้ว่าคืออะไร
มันคล้ายๆเป็นเสียง บรรเลงระนาดอะไรแบบนี้นะ
ผมรู้แล้วว่าคืออะไร
มันก็ได้ยินนะมันก็เพลินดีอ่ะ อืมมันได้ยินอยู่ มันก็ได้ยินนะ
ได้ยินใช่ไหม
อืม
หูท่านไม่ได้ฝาดใช่ไหม
ไม่เหมือนกับว่าเขามีงานอะ
ท่านไม่ได้เพ้อเองใช่ไหม
ไม่ได้เพลง
อืม
หันลองฟังดูไหม
ท่านนอนเต็มอิ่มแล้วใช่ไหม
ฟังดูไหม
ถ้าท่านได้ยินเสียงอ่ะ
หันลองฟังดูไหม หันจะได้ยินไป ไปไปลองฟังดูไป
ท่านนอนพอไหม
อ่ะ
นอนพอใช่ไหม
ไป เดี๋ยวให้ฮันลองฟังดูนะ ฮันได้ยินไหม เหมือนเหมือนกับว่าเหมือนเขาจัดงานสักอย่างอะ เหมือนมีงานอะ
เขาจัดงานเขาไม่ชวนผมเลย อืม
ฮันเป็นคนธรรมดานะ
อ้าว
เราไม่ใช่คนลับแลเขาจะชวนทำไมล่ะ
อ๋อ ผมอยากรู้มากทำไมไอ้หินก้อนนี้มัน ทำไมมันมันถึงมาอยู่นี่วะ
อย่าไปลบหลู่นะ
ฮะ
ถ้าลบหลู่นี่มันล่วงทับได้นะ เดี๋ยวมันจะร่วงทับนะ
ลองทับทีนี้กระดูกผมนี่น่าจะน่าจะไม่เหลือนะ
แหลก แหลกลานอะ
น่าจะ ถ้าแบบหินก้อนเนี้ยตกลงมาใส่ผมอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่สายลม อ่าพี่สายลมช่วยผมอ่ายกขึ้นหินขึ้นได้ไหม
ช่วยไม่ทันหรอกโดนทับก็ไปแล้ว
ถ้าผมโดนทับอย่างเงี้ย
ก็เรียบร้อยไงหนักขนาดนั้น
สมมติถ้าแบบถ้าผมยังมีลมหายใจอยู่ท่านเอาเอายกขึ้นได้ไหม
มีลมหายใจแต่ว่าเละหมดแล้ว ร่างกายนี่แหลกเหลวอะ หนักขนาดนั้นอะ
หนักนี่ผมว่าน่าจะประมาณพันกิโลนะ ถึงไหมท่านว่าถึงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ช่างมันเถอะ ผมไม่อยากเจออะไรแล้วผมเสียวมันตกลงมาทับอะ
ก็เราก็ไม่ต้องลบหลู่ไงถ้าเราลบหลู่มันอาจจะตกลงมาก็ได้ ของแบบนั้นอะมันก็ไว้ใจไม่ได้ไงมัน มันไม่แน่นอน
อืม
อ่ะ
ทับทีนี้กระดูกผมนี้ละเอียดหมดเลยใช่ไหม ละเอียดไหม
เรียบร้อยไงไปทานยากันยุงด้วย ยุงกัด โอ้โหตอมมากเลยยุงตอมตอม
ไม่ครับ
ขอทานยากันยุงก่อนนะครับ ยุงเยอะมากเลย
พยากันอยู่คนจ้ะ
ยุงเยอะมาก กัดตลอดทางแล้ว
โอ้ย สองคิวนะ สองคิวสองคิว สองคิว
คืนนี้ฝนน่าจะตกนะคืนนี้
ตก
ฟ้าร้องมาแล้ว ไม่รู้ว่าในกล้องพี่ๆได้ยินหรือเปล่านะเสียงฟ้าร้องนะครับ
ดังมากเลยนะ
กัดเอากัดเอา
นี่แรงๆเลยนะคุณสั่งเลย
ยุงมาตอมมากเลย สเปรย์นี่ดีไหม
ไม่รู้ว่าท่านเจ้าเมืองเราจะออกมาหรือเปล่าท่านนะ ท่านคิดว่าจะออกมาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเราเนี่ย
นั่งพักเสร็จแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรารอท่านเจ้าเมืองลับแลออกมานะครับ
ก็
ไม่รู้ว่าท่านเจ้าออกมาหรือเปล่านะ
อืม
ถ้าออกมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายนะ
อืม
ท่านเข้าไปได้ไหม
ไม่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 
ทำไมอ่ะ
ผมผมไม่เข้าไป
ทำไม
ให้หันไป
ให้ผมเปิดคนเดียวเลย
ใช่ให้
กาดกาดท่านกาดจะให้ผมเฉยฉายคนเดียวเลย
ถ้ารับแรงคุ้นชินกับหันมากกว่าไง
อืม
อืม เดี๋ยวให้หันเข้าไป
ท่านไม่ไปนะ
อืม
เรารอจนฝนจะสาดแล้วนะพี่นะ
หันหันกล้าที่จะเข้าไปปะ
กล้า
กล้าใช่ไหม เดี๋ยวเราก็รอ รอสักแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าท่านจะออกมาเมื่อไหร่นะ เลยไม่รู้ว่าเราจะได้ ได้เจอท่านหรือเปล่า เราไปขอให้ท่านออกมาดีกว่ามั้ย
ให้เราไปขอให้ท่านออกมา เรา ขอให้ท่านออกมาแล้วนะ
ใช่เรา
ไม่รู้ว่าท่านจะสื่อสารกับเราได้หรือเปล่า
เราได้ส่งกระแสจิตไปแล้วนะครับ
ใช่
ท่านอาจจะรับรู้ได้นะ
น่าจะรับรู้ได้
รับรู้ได้พอท่านรับรู้ได้ท่านก็น่าจะกลับมานะ
เราไปก่อนนะครับ
น่าจะออกมา
เรา ใช่เราดูไปก่อนนะ
อืม
ถ้าไม่ออกมาก็ไม่เป็นไร
อืม รอดูสักแป๊บนึง
เราสองคนก็ได้รอ ท่านเจ้าเมืองลับแลมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าเออ ไม่มีท่าทีว่าจะออกมาเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกลงมาเต็มทีละ เฮ้ย มา อืม อ่า โอ้ยแดดออกไหมพี่ แดดออกนะครับผม ฝนตกปล่อยๆนิดหนึ่งนะ ถ้าท่านเจ้าเมืองลับแลไม่ออกมาก็เราทั้งสองคน ต้องกลับ นะครับผม รอดูไปก่อนนะพี่ เดี๋ยวทายากันยุงรอ เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวท่านรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไป ท่านรออยู่เงียบๆกันแหละ เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมเพิ่งสังเกตนะ เมื่อกี้ผมทายากันยุงอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมทายากันยุงอยู่นะพี่ผมไม่ได้สังเกตนะครับผม ท่านเจ้าเมืองลับแลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เรา จะเข้าไปหา ท่านเจ้าเมืองลับแลนะครับผม เดี๋ยวพี่สายลมรออยู่นี่แหละ โอเค ไป ท่าน ท่านสบายดีไหม ท่านอยู่ตรงนี้นี่เอามีคนมารบกวนท่านเยอะหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไรนะท่านนะ ท่าน ท่านกินอะไรหรือยังเนี่ย ท่านกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อมีงานเลี้ยงข้างในใช่ไหม ผมขอไปด้วยได้ไหมท่าน อ๋อไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่เข้านะ ขอบคุณนะผมผมก็ไม่ได้มาตรงนี้นานไง ท่านคิดถึงผมใช่ไหม อย่างนี้น่ากลัวผีเลย ฮะ เจอแล้วท่านผมเจอน้องสาว สบายดี ก็อยู่กับตอนเจอผมแรกๆนะ ก็ดีมาก ตอนนี้เหรอตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปหาเขาแล้วเหมือนกัน ใช่ ผมไม่ค่อยได้ไปหาแล้ว อะไรนะ นะ ได้ครับได้ครับ ผมขอไปงานเลี้ยงด้วยได้ไหม ขอขอเข้าไปด้วย อ๋อมีคนเฝ้าประตูอยู่ใช่ไหม อ๋อ ท่านอยู่ข้างในนี่ท่านคิดถึงผมบ้างไหม แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาหานะ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเรากลับไปงานเลี้ยงต่อ อ๋อ เปล่าผมมาหาผมคิดถึงท่านเฉยๆแค่คิดแบบคิดถึงเลยมาเยี่ยม เลยมาเยี่ยมเยียน โอเค โอ้พี่พี่ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการเข้าไปถามแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ท่านเจ้าเมืองลับแลถามว่า น้องสาวสบายดีไหม ผมก็บอกว่าน้องสาวท่านเนี่ยสบายดีนะครับผมพี่พี่ครับ อืม พี่สายลมก็ไม่ยอมเข้าไปหานะ
อืมเราไปครั้งหน้า
ฮะ
ครั้งหน้าไม่ไป
ในครั้งหน้าใช่ไหม
อืมครั้งหน้าท่านไม่ต้องไปแล้วนะ
ได้ได้
ผลัดกันไป
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารำคาญใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวท่านเจ้าเมืองจะเบื่อขี้หน้า เจอแต่คนเดิมๆอย่างนี้
เอาไง เดี๋ยวเราจะกลับอย่างท่าน
เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราก็ได้เจอท่านเจ้าเมืองแล้วนะ
ใช่
โอเคพี่เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ครับผม
คลิปนี้เรามาหาท่านเมืองลับแลนะ
ใช่
สุดท้ายเราก็ได้พบเจอนะครับเสียดายที่ผมไม่ได้เข้าไปหาท่านนะ ผมให้ฮันเข้าไปหานะ
ครับผม
แล้วก็อืม
ก็ เขาได้ถามอะไรเยอะนะถามว่าน้องสาวของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเขาก็ถามหมดเลยนะครับผม
อืม
เขาถามผมว่าผมสบายดีไหมผมก็บอกผมสบายดีนะครับผม ก็ เอ่อมากลับมาหาท่านด้วยความคิดถึงนะพี่นะก็ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ได้กลับมานานเลยนะครับ
ใช่
หลังจากที่เราทำเส้นทางของที่อยู่น้องสาวเนี่ยเราเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนะพี่
อืม ใช่ใช่
ไม่รู้กี่เดือนนะครับผมพี่พี่ครับ
หลายเดือนอยู่นะ
หลายเดือนอยู่นะครับผม
สองสามเดือนได้
ก็ ใช่นี่ก็จะเป็นการกลับมาของเราครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ที่กลับมาหาท่านเจ้าเมืองลับแลนะครับผมก็ได้พูดคุยกัน
อืม อืม
นะครับผม ครับ
แล้วก็ท่านได้บอกอะไรไหมว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
อ๋อผมก็บอกนะว่าผมก็ ท่านก็บอกนะว่าข้างในก็คือจัดงานอยู่ผมก็บอกว่าผมขอเข้าไปด้วยได้ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าเขาแบบ เขาบอกว่าให้ผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันมีคนเฝ้าประตูเมืองอยู่นะพี่
อืม
ใช่
อืม
ผมไม่สามารถเข้าไปได้เข้าอะให้ ท่านเจ้าเมืองลับแลให้เข้าไปนะแต่ว่าคนในเมืองอะไม่ให้ผมเข้าไป
ใช่เพราะว่ามันต้องไปขออนุญาตก่อนไง
ใช่ครับผม
อืม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
บายครับ